เป็น
อันนี้คือลูกข่างอันละ5
มัน
บาท สนุกมาก
ทำแบบนี้ได้นะ แบบนี้ได้เหมือนกัน
อ่ะ ซ่าน หวงเซอร์เห็นไหมบอกสีด้วยแล้วก็นับด้วยเอาเหลืองอันสุดท้ายเนี่ย สีเหลืองอันสุดท้ายโอเคเก่งมาก
ทำไมจะไม่อยากเล่นหมุน
แบบนี้แหละ นี่ another form of ลูกข่าง ชอบ อ่ะ เยอะเลย โอ้อันหนึ่งสอง เป๊ก เป๊ก เป๊กโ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 อ้ย เฮ้ย สอง go
เนี่ยยังหมุนได้
go ใส่แล้ว แค่นี้มันพังสนุกมาก
แบบนี้ได้เหมือนกัน
อ่ะ แดนนี่พยายามเป่าเองได้ไหมล่ะ
แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ ปีปีปี แบบนี้
ฟิล
ดูนะ มันเป็นรถบรรทุกได้
มาตรงนี้ เอา ไปไหนอะตรงนี้ได้อะเชิญ
วิ่งไปนู่น
อ๋อ
วิ่งไปนู่น
นี่เอาตรงนี้ดิ เวทีของมันอะ อ่ะเวที ของเล่นตระกูล slam จิสุเนี่ยบ้านเรามีเยอะเอ้ยตระกูลลูกข่างใช่ไหมตระกูลลูกข่าง
นี่ก็คืออันนี้ต้องเป่า ที่รู แล้วก็วางแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ก็ได้
อันนี้ก็คือลูกข่างแต่ว่าอันเนี้ย อาจจะ
แล้วก็แนวนอนมันก็จะเป็น
เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วนี่เมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว
รถบรรทุก
อ่ะเจมี่ทำให้น้องหน่อย เดี๋ยวมา เอาอย่าตีกันอย่าตีกัน มาพี่มาม่าทำให้เองก็ได้มาม่าทำให้เอง วิธีการเล่น slam มันต้องเล่นยังไงมาม่าก็เล่นไม่เป็น
ก็คือหมุน
หมุนเข้าไปใช่ป่ะแล้วให้แดนนี่เป็นคน slam
ให้เจมี่ใส่
ให้เจมี่พี่เจมี่ทำให้แล้วพี่เจมี่เล่นอันนี้ อ่ะอันนี้อะไรอ่ะเอาตัวไหน อ่ะ เยอะเลย โอ้ แดนนี่ก็ทำได้เพราะแดนนี่ slam โอ้ โอเค
เอาไอตัวนั้นออกก่อนได้นะ
อันนี้ก็คือใช้ spin โอ้ย เฮ้ย
เบ
ว้าย
ล
อ่ะ อ่ะใส่ให้น้อง slam หน่อย ใส่ให้น้อง slam หน่อยอ่ะ slam จิสุ
สแลมแรงๆเลย
หนึ่งสอง โอ้
ได้แรงมากเลย ดีมาก
โหอ่ะอันนี้
โอ้ไม่เป็นไรด้วยอ่ะ
slam ไปทางพี่เจมี่ เอาตัวละครใส่ไปก่อนสิอันนี้มันก็ต้องอันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ
เซน FS
เซน เซน เซน
เซน FS
โอ้ อะไรเนี่ย
มันหัวไม่เนี่ยลอย แล้วอันนี้ก็หล่นมาเดียว
โอ้ยเก่งนะเนี่ย เก่งใครจะชนะใคร ตูมลงหลุมเลยเอา ใส่ตัวละครก่อนอ่ะเดี๋ยวมาใส่ตัวละครให้แล้วมันก็คือใส่เข้าไปเฉยๆเลยใช่ปะมันต้องลงล็อกมันอะไรมันปะ
มันต้องหมุนนั่นแล้วก็ให้มันลงล็อก
อืม
ถอดหน้ากาก
ก็ใส่ไงเพราะมีเซนอีกอันเนี่ยมี เอาอะไร เอามาม่าถ้าไม่ชอบใส่เหรอไม่ชอบใส่อะไรไปในนั้นเหรอ ไม่เอาเลยใช่ไหมจะให้มันมาหมุนแบบเปล่าๆอย่างเงี้ยเหรอมันไม่มีตัวละครนะเอง อ่ะโอเคหนึ่งสองสามโอ้ โอ้โอ้ส่วนมาม่าจะเป็น ลูกข่าง 5 บาท ไปไหนแล้วอ่ะ
เจมี่จะชนมาม่า ตกเวท
เพียบเลย
ี
ตกเวทีเพียบเลยโอ้ยไปไหนอ่ะ
จะไม่ว่าเวทีนี้ไม่ค่อยดี
อ่า อ่า อืม อ้าวเดี๋ยวรอพี่เจมี่ก่อนมาม่านับหนึ่งสองสาม มาม่านับหนึ่งสองสามเราค่อยเอาไปแล้วล่ะ โอ๊ย มาม่านับหนึ่ง
เจมี่จะเป็นในตัวนี้นะ
อ่ะได้มางั้นมาม่าแต่มาม่าก็สปินไม่ค่อยเป็นนะหนึ่งสองสามโอ้ย
<laughs> บิดข้อมือแล้วก็
หนึ่งเอาบิดข้อมือใช่ไหมหนึ่งสองสาม เอาแดนี่ ตกเวทีก่อนเพื่อนแล้วเนี่ย เฮ้ย อันหนึ่งสอง เป๊ก เป๊ก เป๊กโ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 ป๊ก หมดลมยัง เจมี่เทคนิคของการหมุนลูกข่างอันนั้นคืออะไรรู้ป่ะมันไม่ต้องเป่าแรง เป่าเบาๆทีเดียวเป่า เดี๋ยวยาวๆเงี้ยมันก็จะได้เท่ากัน ผลลัพธ์เท่ากันเชื่อมาไหม ไม่ใช่ โอเคโอเคโอเค โอเคอ่ะ หนึ่งสอง go
เนี่ยยังหมุนได้
go เฮ้ย
ยังหมุนได้เลย
โอเค หนึ่ง สอง สาม go เว้ยอันนี้ได้ปะอันนี้มันเป็น spin หรือมันเป็น slam
สแลสปิน
อ๋อมันเป็น spin ใช่ปะ
ถ้าตูดเป็นแบบนี้แสดงว่าสปินถ้าตูดเป็นแบบนี้แสดงว่า
ถ้าเกิดตูดเป็นแบบนี้
slam
โชว์ให้ดูเนี่ย ตูดมันเป็นแบบนี้ใช่ปะต่างกันแค่ตูดจริงๆก็ถอดตูดไปใส่ก็ได้ปะ
ใช่
ถ้าอยากให้ตัวนี้ slam ก็ถอดตูดไปใส่ตัวนี้ อย่างนี้ นี่ตัวนี้และนี่อ่ะมาใส่ตรงนี้ให้อ่ะ slam ได้
แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ
เปลี่ยน เพราะว่าพี่เจมี่ชอบสีเขียวเลยมีแต่สีเขียว สีเขียวคือตัวอะไรนะลอยใช่ไหม มีแต่ลอยเต็มไปหมด อันนี้ก็ spin ได้แดนนี่
อันนี้มา slam
โอ๊ยอ๋ออยากได้สีเขียวเอาตามใจ อยากได้สีเขียวก็ตามใจ ชอบตามพี่เจมี่เหรอ
มีแต่น้ำลาย
โอเค โอเคอ้าวตัวเอง slam เลยตัวเองอ่ะ โอเค เอา slam ดิ slam ดิ นี่ไง นี่ไง ใส่แล้วเจมี่มันพัง เดี๋ยวเหอะอยู่ไหน ไปแล้ว
บูม
ข้อดีของของเล่น 5 บาทก็คือ ไม่ว่าเจมี่จะทุ่มอะไรใส่มันมาม่าก็จะไม่ดุ ถ้าขืนเจมี่ทุ่มอะไรใส่ตัวเนี้ย500มาม่าก็จะดุทันที
500อ่ะนะ
อ้าว ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
โอเค
ไม่รู้อยู่แล้ว
ตัวนี้นี่รู้สึกตัว slam นี่จะ700นะ อ่ะ slam อ่ะ นี่
Do you know the muffin man the muffin ซ่อมเหมือนน้ำแป๊บหนึ่ง
บู อ้าว นี่มาแล้วนะ มาแล้วนะ โอเค นี่ละถาด Battleground ของเรา โอ้โห
แล้วเครื่องกรองของเรายังอยู่
Battleground ของเราไปไหนอะทิ้งไปแล้วมั้ง
กู
โอ้
กูกูกู
อันนี้ก็คือเป็น Battleground ของเรา อ่ะ เชิญ ทำมาจากอะไร เป็นพลาสติกถาดรองเค้ก
ถาดเค้ก
อ่ะ แล้วมัน slam ในนั้นไม่ได้ดิ ได้ปะ มัน slam ในนี้ได้ไหม
ไม่ได้ มันต้องอยู่ข้างนอก แล้วก็กระเด็นเข้าไป เอ้ยแดนนี่
ก็เขาอยากเล่นน่ะก็ให้น้องเล่น
สแลมแรงๆนะ
เจมี่เล่นมาตั้ง4 ปีแล้วอะ
ไม่ใช่อยู่ข้างในต้องอยู่ข้างนอก
โอเคอะ slam ต้องอยู่ข้างนอก โอเค slam ข้างในไม่ได้
ถ้างั้นมันก็จะออกไป
เพราะว่าถ้าเกิด slam ต้องใช้ ถ้าจะ slam เพราะว่า slam เนี่ยมันจะยาวนิดนึง ก็ต้องใช้ stage เป็นแบบ
แดนนี่ทำได้
เออ แล้วก็เอาออกไงอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อย spin ไปสู้กัน อ่ะ งั้นเดี๋ยวสู้กันนะ เป็นพี่เจมี่อ่ะแดนนี่เป็นสีนี้สีเขียว แล้วพี่เจมี่ก็ อ่ะ
เป็น
สู้กัน ให้แดนนี่ slam เสร็จก่อน แล้วพี่เจมี่ค่อย spin ตาม แล้วเดี๋ยวมาม่าจะ spin คนสุดท้าย อ่ะหนึ่ง
ทำไมอ่ะ เอ้ยอย่าเพิ่ง
อ่ะพร้อมยังแดนนี่นี่พร้อมยังแดนนี่พร้อมยัง พร้อมยังหนึ่งสองโอ้ยโอ้ยทำไม so crowded so crowded in here?
เราได้คืออะไร
ก็คนแบบ
แออัด
crowded คือแออัดใช่ถูกต้องพังแล้วเนี่ย
บ้าใช่เดี๋ยวนี้ทำพังเอง
เออ มัน
ทดสอบก่อนโกรยออกไปเลย
เฮ้ย
ทดสอบ
อ่านี่ใครจะชนะมามาชนะอยู่แล้ว
สู้เบลเบลด ฉันมันจะสู้แบบเบลเบลดเลยมามาอยู่ตรงกลางนะ
อืมอุ๊ยเดี๋ยวนี้กินอะไรอะคะคายออกมา
อะไร
แหมเผลอไม่ได้เลยนะเองอะละสายตาไม่ได้เลยนะอืม
เจอ
อืมมันกินไม่ได้ อันนี้เป็นของเล่นสำหรับกี่ plus 3 plus หรือเปล่า เอง2 ขวบ จริงๆห้ามเล่นนะ อ่ะ ก็
เอ
ดูให้ดีมันเอาเข้าไป
อืมอืม
ถ้าหมามาสปินแบบนั้นใครมาชนแค่รอบเดียวมันก็ตาย
ใช่ เพราะว่ามันแรงมันหมุนแรงมาก ไม่ก็ไม่มันต้องมันไม่ใช่อันนี้ มันไม่ใช่อันนี้มันต้องเป็นอีกอันนึงอยู่
จะมี slam แบบจะมี
พี่เจมี่เอาไป พี่เจมี่เอาอันนี้ที่
หมุนแบบ defense แล้วหมามาก็ใช้แบบ attack มันก็ไม่ได้หรอก
พี่เจมี่เอาที่ slam ไปไว้ไหน
อะไร
อันเนี้ย
ไหนฮะ
มันไม่ใช่ไง slam มันต้อง
อยู่นู่น
โอเคเอามาดิ
อันนี้กินได้ไหม
อืมครับ กินได้ครับ กินได้ครับ เพิ่งซื้อวันนี้ครับ
อ่ะจริง
โอ้ โอเค อาหารเรียบร้อยแล้วเราไปกินข้าวกันดีกว่า อ่ะ bye bye ก่อนเจมี่ bye bye ท่านผู้ชม bye bye
บายบาย เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะครับ
ขออีก5 นาทีได้ไหม
ขออีก5นาที โอเค
ปลาไม่สุก
<laughs> คิดว่าจะบอกว่า it was fun right? This episode was fun right? Is it fun?
We gonna
ลองพูดสิ
did it more.
นี่ spinjitzu จริงๆชุดมันก็จะมีเยอะแต่
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นเพราะว่าปกติน้องจะเล่นไม่ได้เนี่ย
ถ้าสองอันเป็นเนี้ย
ปกติ spinjitzu ก็จะมีเพียบเลย
O
500นี่คือได้หลายอย่างอยู่สามารถประกอบได
E U B
้ แต่ว่า
O B
ปกติจะไม่ให้เล่นเพราะว่าให้แดนนี่
G
ถ้าแดนนี่เล่นด้วยจะเล่นเฉพาะตัวนี้ ยังอุตส่าห์เอาเข้าปากอีกโดนป๊าป๊าดุจนได้
E ตัวตาตา
ตัว spinjitzu ไว้ตรงนี้ อดไม่ให้เองเล่น เพราะมันเป็นเล็กชิ้นเล็กเกินไป เก็บ
นี่ อาซี
spin spin นี่ก็จะเป็นกล่อง spin spin This episode was fun, right? Don't forget to
Like or
and
subscribe.
subscribe. อันเจลีเจียโยอันเจียโย
อันเจียวเหรอ อู
อันเจียโยช่วยกดไลค์กด
อู
subscribe ให้
โอ
เจมี่กับแดนนี่ด้วยนะคะ
โอ
บ๊ายบา
บา
ย
บา
บ๊ายบาย เจมี่ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะบ๊ายบายทำหน้าหล่อๆเดี๋ยวแดนนี่ทำหน้าบ๊ายบา
บา บาบา
ย เก่งมากจุ๊บ